วันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีก็มีก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งที่นี่บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวที่ว่าอร่อยแล้ว บรรยากาศวิวโดยรอบของร้านนี้เด็ดไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งจะเป็นที่ไหนนั้นไปติดตามกันได้ในข่าวนี้ค่ะ วันนี้ผู้สื่อข่าวมหาชัยเคเบิลทีวีของเราก็มีก๋วยเตี๋ยวเจ้าหนึ่งมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ ซึ่งร้านนี้มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวริมคลองแม่ทองพันช่าง พิกัดร้านนี้ตั้งอยู่บ้านหัวถนนสหกรณ์ในตำบลพันท้ายนรสิงห์หรือสังเกตง่ายๆ เมื่อข้ามสะพานหน้าอบต.พันท้ายนรสิงห์เพื่อจะมุ่งตรงไปปากอ่าวคลองประมง ทางเข้าร้านจะอยู่ซ้ายมือบริเวณทางลงสะพาน ซึ่งจะมีป้ายบอกทางเข้าร้านเอาไว้ค่ะ เมื่อผู้สื่อข่าวเดินเข้าไปในร้านก็ต้องสะดุดกับสิ่งแรกเลยนั่นก็คือบรรยากาศของร้านที่ติดริมคลองประมงใกล้ปากอ่าวทะเล ลมพัดเย็นสบายเป็นที่สุด เราอย่ารอช้าค่ะ มาพบกับเจ้าของร้านกันดีกว่าค่ะ ซึ่งก็คือป้าสมรัก เอี้ยศรีชัย หรือว่าป้ารักวัย 60 ปี ป้ารักเล่าว่าอาชีพดั้งเดิมของป้าก็คือกางโพงพาง แต่พอมาตอนหลังก็ไม่ได้ทำแล้วก็เลยมายึดอาชีพขายก๋วยเตี๋ยว ตอนแรกได้ขายที่สวนน้ำพันท้ายนรสิงห์แล้วก็ย้ายมาขายที่ตลาดริมคลองพ่อพันท้ายนรสิงห์แต่มาเจอพิษโควิด ไม่ค่อยมีคนมาเดินเที่ยวสมุทรสาครทำให้ป้ารักต้องออกมา และมาทำร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านของตัวเอง เมื่อเห็นว่าบ้านติดคลอง ลูกชายของป้าก็เลยทำร้าน โดยมีที่นั่งหันหน้าไปทางคลอง ซึ่งเมื่อลูกค้ามาทานก๋วยเตี๋ยวก็จะได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศที่เรียกได้ว่าวิวหลักล้าน ทั้งวิวดี ลมพัดเย็นสบาย เมื่อทานอิ่มถึงกับขอหมอนอยากนอนหลับตรงนี้กันเลยทีเดียวค่ะ
มีก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใส แต่เห็นก็คนก็มาเยอะมากถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ต้องไม่มีที่จะนั่ง คนเยอะทำห้อยขาที่คืออากาศมันดีคนเขาเดี๋ยวนี้มันก็สะดวกสบายเนาะ เราก็ทำไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดว่าผลมันจะตอบรับมาดีไง แต่เน้นสะอาด ความปลอดภัยของคนกินด้วย
ร้านก๋วยเตี๋ยวริมคลองแม่ทองพันช่าง จุดเด่นนอกจากวิวหลักล้านแล้ว เมนูก๋วยเตี๋ยวที่นี่ก็ถือว่าเด็ดเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำใสก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นต้มยำขาไก่ซุปเปอร์สนนราคาก็ 40 บาท และทุกชามเครื่องแน่นจัดเต็มมากๆ และที่นี่ยังเน้นความสะอาดถูกหลักอนามัย กินไปมองดูวิวไปไม่ฟินก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ
อ๋อจะหยุดทุกวันจันทร์9 โมงเปิดแล้วแต่4 โมงเย็นก็ปิด แต่หยุดทุกวันจันทร์
ร้านอยู่ตรงไหนคะตั้งอยู่ตรงไหน ทางมาร้านมายังไงบอกสังเกตง่ายๆอะค่ะ
อ๋อพันท้าย พันท้ายอบตพันท้ายค่ะ
อบตพันท้าย
ป้ายยังไม่ได้ขึ้นต่างป้ายแล้วยังไม่ได้ทำแต่ขึ้นโค้งไว้แล้ว แต่ลงสะพานมาก็เลี้ยว ซ้ายมาได้เลยจ้า <laughs> เชิญชวนมากินได้ทุกคนเลยนะคะ มาชิมดูก่อน ติได้ว่าได้ แต่เน้นความสะอาดปลอดภัยแน่
ทั้งนี้หากท่านใดอยากมาลองชิมรสก๋วยเตี๋ยวริมคลองแม่ทองพันช่าง ก็สามารถมากันได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่บ้านหัวถนนสหกรณ์ในตำบลพันท้ายนรสิงห์มาลองสัมผัสกันว่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยวิวหลักล้านมันเป็นยังไง ซึ่งร้านจะหยุดทุกวันจันทร์ เปิดขายเวลา 9 โมงจนถึง 4 โมงเย็น หากใครมาไม่ถูก โทรศัพท์ถามเส้นทางกันได้ที่ 0810098623 หรือว่าเข้าไปในเพจก๋วยเตี๋ยวริมคลองแม่ทองพันช่างค่ะ